หัวไปทางไหน
ถึงแล้ว
ทางนี้เลย
กระแจรถเฮาดิ
เออ
เมือบ่ได้
เออ เมื่อบ่ได้เลย ผ่าอีกพื้นหนึ่งแวนของบังคับบ่ล่ะ
อืม เดี๋ยวคือของ
ของเฮาได้คือว่าเฮาซื้อคือว่าซีนี่
ของบัณฑิตเอ้ยของบัณฑิตมาสั่น
อืมลงกับบัณฑิตแหละ ลงพาคินกับบัณฑิตละ
อันนี้
กราบสบายดีและสวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโอเช่นเก่าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เฮาสิได้ออกจากโรงหมอแล้วเนาะหลังจากที่เฮาพักฟื้นอยู่โรงหมอ สี่มื้อสามคืนเนาะ เอามา อ่ะตุ้มได้ บางคนนี้บ่มีบ่
เป็นไง
มันบางโพด
บ่เพิ่นว่าอากาศร้อนอยู่ยังให้ใส่หลาย
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาตามหมอลูกนะ
ตามแน่มา
นำมาตามกระหม่อม
ได้ไหม มันคือวัฒนธรรม
จะทางทางไหน อะไรเนี่ย แอนนั่งอยู่
ให้โอมายืนทางนี้ แล้วก็บ้าสิจ้อย
ใช่ป่ะ
อ่า
ยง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 
ขนาดจะเอาหมูนี่ก็ยังโยน
เอาหลายๆเท้าเนาะเอามุมนี้ก่อนนะ
เบิ่งลูกเด้อ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเอาคูณสองกัน
ไว้เบิ่งต่อ
หนึ่งสองสาม โอเค หาท่ายืนเหมือน
เดี๋ยวเรายืนจ้ะ
มังกรเด้อ หนึ่งสองสาม โอเค
อะไร
ท่านี้
เนี่ย มันสิบางกว่าหน่อย
อืมสาม
เดี๋ยว เอาทางนี้ผมด้วย มันงาม ไปดู
หนึ่งสองสาม โอเค เออเออเออแบบเมื่อกี้เนี่ยเออเออเออ โอเค เด้อ เอาพ่อแม่แนวมังกร
ก่อน
หนึ่งสอง สาม
มีของไม่ได้ทาเลย
เนี่ยหุ่นนี่นะอบอุ่นดี
เออ
ใช่ลูกพี่น้องเบิ่งอืมทำไมคือยังไงประเดี๋ยว
อ่านแล้วนะ เยอะ
เห็นปะเนี่ย
ยิ้ม อารมณ์ดีป่ะลูก
เห็นปะ เห็นปะ
อารมณ์ดีป่ะ แล้วจะสีอุ้มลูกนะถ่ายกับลูกบ่ เอาบ่จากคน
ไอโออุ้มแล้วสนใจก็ยืนอย่างเงี้ย
อืมนะเปลี่ยน
ถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง
เปลี่ยนบทบาทเนี่ยมา เออเออ เปลี่ยนเป็นหัวจะเปล่าเลย โอเคสบาย ก็คิดคิดในใจ หลับตายเด้อขอชินอน
โอ้ไอแม่จะเอ็ดยังน่ะนะ
โอ้กุญแจพอคืออะไร ตรงนี้น้ำเล่นเนาะ มาอยู่กันนะครับ
ลองกับแก๊บ
โอ้โอ้โอ้ยังยัง เอ๊ะเอามาใช้ตัว
สนใจยับเขาอีกเลย
เด้อ
เห็นหน้าลูกไหม
อย่าบอกว่า
เดี๋ยว
จุบลง อ่ะ
เป่าบุญกินเนาะ ใส่ตังเดือนต่อ
แล้วมันคือบังแต่เรา
เอาไปนะ
แนวนี้เบื้องหนึ่งจับได้โอ้แนวนี้เบื้องนั้นก็จับพี่เออ เออจับลูกอันนั้นก็ได้หนึ่ง
ผมต้องแล้ว
บ่ต้องแนมกล้องหนึ่งสอง
จบ
เมื่อไหร่ซุกหมูอยู่ อ่าแนมกล้องมานี่หนึ่ง สอง สาม โอเค
เอาลองให้เรากับลูกสองคน โอ้ยเจ็บ
หนึ่งสองสามยิ้มแน่ยิ้มแน่ พ่อนะยิ้มแน่ หนึ่งสองสามโอเค เออ ยิ้มยังว่าโอเคแน่
ใช้แบบว่าอย่างจะถ่ายแล้ว
หน้าขึ้นโพด เบิ่งตอนโมยิ้ม
ลึก ลึกลับ
ตอนยิ้ม
เออเดี๋ยวงามเลยลูก
เนาะ
แบบนั้น
ลูกกระบังหน้าโพด
พอหักหักมันไหน
เออ ปะ
ปะ
มาอุ้มอ่ะ
มามาไปซะเถอะ อุ้มอุ้มยางบ่ได้เลย จะเสียงแล้ว
รู้สึกอยู่คือมีคนตดตึ๊บ ตึ๊บเลย
เรากินหลาย
ไปสิอุ
บ่ว่าว่าใส่นี่เข็ดหนาว
เห็นนะวะ แม่งานอะไรลูกเด้อ มาเออ แม่งานอะไรบัดเนี่ย
เอาลงหน่อย
หน้าใหญ่บ่
อืม หนาใหญ่เลยซุปซุปหมู
มา
เอามาเนาะเครื่องเนาะ
กินคือหายาได้ไหม สต็อปเลย ไอถือก่อน
มากกล่องให้คือ
หืมไอถ่ายทำนะ
เจะทายทำตีเฮาอยากให้เจะสุกลูก
อืม อ่ะชุกรูปปะ
อืม
อ่ะ ได้ออกของหมอแล้วพี่น้องมาเนี่ย ผู้รับก็รับ ให้เบิ่งผู้รับ นอนท่าเดียวเนาะ นอนอย่างเดียวเลย เปิดในได้บาทเนี่ย
บาย
เปิดข้างนอกวะ
เปิดออกนอก
เปิดป้าไว้แล้วก็ได้เอา
เอากูไม่เกิดเพลงไหนใส่เกลือใหม่วะให้ใส่น้ำขาววะ
เออ
บ่บอกพยาบาลบอกว่าเกือบเสีย
เกือบเสีย
โอ้ โอ้ งานเฮาแล้วลูก งานเฮาไปเนี่ย
อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
เกินปลามุดจินหน่อยวะ
อืม
กินหัวกู
คนน้อยก็รับเซ้ย
หลับเสย บ่สนใจหยังเลยนะ
อ่ะเฮาก็เดี๋ยวว่ารถเฮา
นี่ล่ะมาถาข้างนี้ไอ้สิหันรถมา
ค่อยเด้อ โอโย
ไป
กลับบ้านได้
อ่ะมาจับไปนะ จับแล้วบอกว่า เดี๋ยวจังให้เหม็นไปคืนเนาะ
เออ
คืนเท่านี้ก็ได้
อืมอากาศร้อน เด็กแดง เป็นเลยวิ่งหัวรถ
มันมีตัวนึงแต่มันมีลายเขียวใส่
ได้ปะ
ได้ได้ได้
โอเค
เอาเด้อ ขอตัดนั่นนี่ก่อนเด้อเป็นคนคอยขี่เอา
ไอ้ก็สิคอยขี่เอา
แปลงท่าดีๆด้วย
หัวไปทางไหน
ถึงแล้ว
อันนี้ละ
ทางนี้เลยนะ
กระแจรถเขาดิไปหาทางเมืองมาได้
เออ เออ เมื่อบ่ได้เด้อ ผ่าอีกพื้นหนึ่งบนของบังคับบ่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวคือของ
ของเฮาได้คือว่าเฮาซื้อคือว่าซีนี่ใช่เนี่ย
ของบัณฑิตเอ้ยของบัณฑิตมาซะ
อืมลงกับบัณฑิตล่ะ ลงพาคินกับบัณฑิตล่ะ
อันนี้นี่
มาเฮือนเฮาเด้อลูกเด้อ
กลับก่อนสมอ
ขอบใจเด้อ
อืม
เดี๋ยวขอบใจหลาย
มากระเจ หนังไห้อยู่นี่
<laughs>
นะ ไป
ไป
ๆโอ้
มาคนละคันเนาะ
ตื่นเสียงอันติดรถเมื่อกี้นี่
พี่เลี้ยงเพิ่นขี่รถบริษัทมา คันน่าจะแก้เครื่องโดยเฉพาะ เครื่องมานอนห้องหมอ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวโอสิขออนุญาตขับรถก่อนบัดนี้ พาท้าวพาคินหน่อยเนาะ เมื่อพักฟื้นอยู่เฮือนบัดนี้กับแม่ บาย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 ป้าลุงเด้อพาคินเด้อ บายบาย
บ๊ายบาย
โชคดีเบิดสุขุสุคนเด้อ